เช้านี่บอกเข้ามา
สวัสดีครับ สวัสดี FC ของเมืองตลุงผักสดครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอครับผลไม้นะวันนี้มีกล้วยครับนะครับ วันนี้มีกล้วยมาแขวนเรียงรายครับพี่น้องนะหลังจากที่เราลงขนมเปี๊ยะไปแล้วนะมีกล้วยมาเสริมครับวันนี้ กองทัพกล้วยครับ <laughs> เยอะแยะมากมายพี่น้องแขวนไว้นู่น
กล้วยแล้วมันจะมีแรงเยอะๆครับ
นู่ เออ นี่ฮะ
กล้วยแล้วไม่จะได้ทบกล้วยนะครับ
มีกระยาศาสตร์มี <coughs> นี่ครับ
อยู่ทบๆเอ้ย
ฝั่งนี้ก็มีครับฝั่งข้างหน้าครับ เนี่ย จากทางเข้ามาเลยครับ
ตีโอ้ย
ฝั่งนู้นก็มีครับนู่นกำลังห้อยอยู่ ฝั่งนู้นใหญ่ครับนู่น
ใส่เงา
เออโน้นใหญ่ ๆ เลย
บ้านตึงแน่น
นี่ครับ นี่
ที่โดยจะอะไรไหม
อย่าให้ตกนะพี่ต้อดีๆนะครับ
อ๋อเขาก็ไปใส่ เนื้อย่างเนื้อย่าง
นี่ครับแขวนเรียงรายเลยครับพี่น้องนี่แขวนเรียงรายเลย
เลย
ทำเตียงมากิโลเมตรกละกิโลบ่
ฮะ
โลนึงบ่
เลย
ทำเตียง
แล้วก็มีขนมเปี๊ยะนะครับ มีสังขยา อุ้ย ขนมเปี๊ยะกับอะไร <laughs> อะไรนะ
กระยาศาสตร์
กระยาศาสตร์ ขนมเปี๊ยะกับกระยาศาสตร์นะครับ แล้วก็มีลูกพลับนะครับ มีองุ่นนะครับองุ่นไร้เม็ดองุ่นตัวนี้เป็นองุ่นเขาเรียกองุ่นอะไรนะตัวนี้ตัวใหญ่อะ
องุ่นเม็ดองุ่นแดงว่ะ
องุ่นใหญ่องุ่นแดงวะ องุ่นใหญ่นะครับ ลูกพลับลูกละ10 บาทนะครับ นี่ครับ
ก็ตานลวกว่ะ
เออ นี่ครับ แขวนเลยพี่ต้อถ้าแขวนได้แล้วพี่ต้อแขวนเลยใช่ได้อยู่สองสามอันแล้วแขวนไว้เลยนั่นแหละขึ้นได้ไหมตรงนั้นอ่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ฮะ ไปตอนแดงไหม
ไปไหมล่ะ
มาแล้ว
นี่ ผักผล
ของผมเหรอพี่
เตะ ธรรมดา
ขนาดขนาดคันเนี้ย โอ้ไงก็เราไปเอาเจโมเนอร์
เออ
อ๋อ
กลับเข้าไปบ้านไปฝนตกจะได้หายเร็ว
มีอะไรด้วย
นี่ครับ กล้วยก็มีครับ ประมาณนี้ครับผม
อันนั้นคันมา